สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการนำภาพที่ถ่ายมาจากกล้องนะครับนำไปเข้าฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ เช่นทำให้ ภาพมีความสว่างขึ้นนะฮะหรือว่ามี contrast สูงขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ในนี้เราใช้ library ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Android Photo Filter นะครับแล้วก็ไปที่อันนี้ก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ไปที่ build นะฮะตัว Gradle Script นะครับ ไปที่ build Gradle แล้วก็ module app นะครับ แก้ไขไฟล์นี้นะครับ โดยการ เติมนะครับข้อความเข้าไปนะฮะหนึ่งบรรทัดนะครับ ไปเรียก library นะครับ zomata นะครับ Git ของจาก GitHub นะครับ จาก GitHub นะครับ zomata นะครับ library ชื่อว่า Android Photo นะครับ filter มี S ด้วยนะครับ เวอร์ชันนี้ครับ อันนี้พอพิมพ์เพิ่มเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องคลิกตรงนี้ครับที่ลิงก์ Sync Now นะครับ แล้วก็ดูว่าจะมี error ไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่มี error ก็ไปต่อนะ ถ้าเกิดว่ามี error ก็อาจจะพิมพ์ผิดนะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะโอเคละนะครับ เงียบๆนะครับ ขั้นถัดไปนะครับ ให้ไปที่ activity นะครับ เขียนโค้ดเพิ่มข้างบนเข้าไปนะครับ เปิดเป็น static block ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ให้ไปโหลดนะฮะ library ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ Native Image Processor นะครับ ครับ แล้วก็ ไป ใช้ฟิลเตอร์เลยได้เลยนะครับ ไปที่โค้ดส่วนนี้นะครับ ได้รูปมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ใช้ฟิลเตอร์นะครับ เอาใหม่นะฮะฟิลเตอร์ตัวนี้มันโอเคถูกแล้วฮะ ต้องให้ถูกแพ็กเกจนะครับเอาใหม่นะครับฟิลเตอร์นะครับ ดูด้วยนะแพ็กเกจของตัวไหนนะครับ ต้องเป็นตัวที่เราเพิ่งเอามาใช้นะครับ ฟิลเตอร์นะครับ dot filter filter เท่ากับ new filter นะครับ <coughs> แล้วก็ ระบุไปนะครับ ว่าต้องการให้เช่นบอกความสว่างแล้วกันนะครับ brightness sub filter ตัวนี้นะครับ น้อยลงนะครับ สักประมาณเหลือสักประมาณนี้แล้วกันนะติดลบนะฮะให้มืดขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ให้อาจจะให้ contrast สูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น skill ของพวก Photoshop เขานะครับ ปรับสว่างปรับเข้มอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ contrast สูงขึ้นโอเคนะครับ เป็น float นะฮะ ก็ใส่ f ไปด้วยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ก็ apply filter เข้าไปนะฮะ bitmap เท่ากับ filter นะครับ dot process filter นะครับ bitmap นะครับ ถ้าโค้ดตัวนี้ไปรันนะครับ มันจะ exception นะครับ filter ไม่ได้เพราะว่า รูปภาพอันนี้นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราก็ต้องไประบุ option นิดนึงนะครับ บอกว่ารูปภาพนี้ให้ สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ options นะครับ ครับ ก็ระบุให้เป็น true นะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงรูปภาพได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ส่ง option ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อกี้เนี่ย ส่งเข้าไปด้วยนะครับ ตอน decode ไฟล์นะครับ ครับ ก็สั่งรันนะครับ รันอีกรอบนึงแล้วนะครับ นั่นครับ ไม่ยอม ปิดกลับมารันใหม่รันใหม่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลอง คลิกนะครับโชว์กล้องขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ดูภาพนี้นะครับ ค่อนข้างสว่างนะครับ พอเราคลิกปุ๊บ ภาพก็จะ ดำนะครับ เข้มขึ้นนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ชัดมากนะครับ เอาสัก100เลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง ครับ ถ่ายรูปนะครับ คลิก ถ่ายครับ เป็นไงครับ อันนี้นะครับ ความสว่าง นะครับ brightness นะครับ -100 นะครับ ดำเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ